ก้อยเห็นเอื่อยบอ เห็นเอื่อยบอ งุบงิบงุบงิบ
ยังใช่ไหม
ยัง
อ้าว
ทดสอบเสียง
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ ชัดแจ๋วไหมเอ่ย อันนี้หนูแชร์ได้เลยไหมเอ่ย
เลือด ฉันต้องการเลือด เลือด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมานะคะอย่าเพิ่ง
เลือดเห็ดหยังข่อยก็ออกมาบ่ได้
อย่าฝ่านะคะอย่าฝ่าออกมา
เลือด เลือด ไม่ใหญ่หิวเลือด
โอ้ยพี่นุ้ยหายไปไหน
เลือด ไม่ใหญ่
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะอย่าเพิ่งออกมานะคะ
ไม่ใหญ่หิว
อย่าเพิ่งออกมาค่ะแม่ใหญ่กลับไปก่อน
แม่ใหญ่ทรมาน เมื่อใดสิได้ออกไปจากบังนี
เดี๋ยวลูก้เพจกำลังเข้ามาในไลฟ์
เลือด ฉันอยากกินเลือด เลือด สาวโซซี ฉันหิว เลือด แม่ใหญ่ออกไปได้หรือยังคะ
อ่ะ
เลือด
สวัสดีค่ะ
อยากกินเลือด เลือด
ท่านผู้ชมสงสัยว่าเจหนุ่ยหายไปไสนอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแอนค่ะ
เฮ้ยกลัว
ไม่ใช่บึงนะคะ
แม่ยายเบือง
ไม่ใช่ยังกินบ่แล้วเลยก็สิไปเปล่าเป็นยังไงออกมาจังใด โอ้ยไม่ใช่เขาบังเจ้าของก่อนนะคะ เอากดไลค์กดแชร์ซะก่อนโอ
7,000 คนแล้วค่ะ แม่ใหญ่เวิง้แม่ใหญ่เวิง
เข้ามาหลายแล้วขอแม่ใหญ่แชร์ก่อนนะคะ โอ้ยแม่ใหญ่แชร์แล้วนะคะตอนนี้ โอ้กดปุ่มเปลี่ยนโหมดนะคะเปลี่ยนโหมดเสียงให้นะคะน้องแอนกดปุ่มเปลี่ยนโหมดให้แม่ใหญ่นะคะ กดนี่กดตรงนี้ สวัสดีค่ะ
<laughs>
เปลี่ยนโหมดเสียง โอ้ย
โอ้ย หยานแห้งเลยค่ะ
เอามื้อนี้เนาะน้องแอนก็บอกว่าโอ้ยสิมาอันโปรโมทหนังใหม่
แมนนะเขา
แม่นบอกว่าเออพี่นุ้
แมนมืออื่น
ยหนังใหม่เนี่ยมันเกี่ยวกับผีปอบนะก็เลยอ้าวพี่นุ้ยเป็นปอบได้อมานี่เพิ่นว่าน้องแอนแม่น
แมนค่ะแมน
บอกเอ่ยเพราะฉะนั้นเอ่ยก็เลย
เดี๋ยวมองหน้าหนู <laughs> มองท่านผู้ชมในไลฟ์
ข่อยก็คุยกับเจ้า ข่อยก็อยากสิมองเจ้าตี
อย่าไลฟ์หายแห้งมาแรก
อย่าย่านมาเป็นการแสดงอะไรก็เลยจัดเต็มจัดปอบมาให้น้องแอนซา
ขอบคุณ
ค่ะคือก็บ่ฮู้ว่าชีวิตจริงเลื่อนของ
ขอบคุณ
เริ่มจะแยกแยะเจ้าของบ่ออกแล้วนะเอ๊ะหรือว่าเจ้าของเป็น
อันนี้คือแบบตื่นขึ้นมา บ่ได้แต่งหน้า
ก็จังหวะ ก็เป็นจังสี่ออกมาเลยเสียหน้าเตรียมพร้อมื
อ ม
บ่นอนมืดมือมืดคืนตามันก็จะเป็นจังสี่แล้วก็จะเสียวแล้วก็ เอาวันนี้นางใหม่มื้ออื่นแม่นบ่มื้ออื่น
แมนมืออื่นจะมีหนังใหม่
เรื่อง
จะมี4 เรื่องด้วยกันพรุ่งนี้
บ่อะไรเรื่องอันไม่ใช่วืงเนี่ยเป็นไม่ใช่วืงนี่
หลวงพี่กับอีปอบเนาะ
บ่
ใช่ก็จะมี สีเรื่องสีรสชาติด้วยกันเรื่องแรกก็จะเป็นหลวงพี่กับอีปอบก็เป็นแนว ตลกเฮฮาสยองขวัญประมาณนี้
สยองแบบนี้แบบบ่กา
ใช่
สยองบ่กา เสียเสียเสียสยองบ่กา เฮีย หยอกเล่นนะคะ อย่าย่านอย่าย่านกันจะแดนซื่อๆ
ค่ะแล้ววันนี้พี่แอนขอแนะนำเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ
จ้า แนะนำไปก่อนเดินเดินไม่ยายไปหาจกตับจกใส่กินก่อนเนาะ แนะนำไปก่อนจ้ะแนะนำไปเลย
โอเค ภาพยนตร์ทั้ง4เรื่อง4รสด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็จะเป็นหลวงพี่กับอีปอบเป็นแนวสยองขวัญตลกเฮฮา comedy ก็มีนักแสดงมากมายเนาะเดี๋ยวพี่แอนจะมาไว้แนะนำตอนท้ายไลฟ์ละกัน
เออ
แล้วก็ พีนอคคิโอ
มืออื่นคือกันแม่นบ่คะ
มืออื่นแมน ก็เป็นหนังเกี่ยวกับดราม่าแฟนตาซี
พินอคคิโอ เดี๋ยวจะให้แอนซาโซเชียลเบิ่งไกลๆดีกว่าให้น้องแอนว่าไป
เนาะ โอเค เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับดราม่าแฟนตาซีเรื่องราวอมตะอันเป็นที่รักตลอดกาลของผู้คนทั่วโลกนะคะความยาวประมาณ2 ชั่วโมงนะคะพินอคคิโอที่แบบ
อืม
ท่านผู้ชมก็มีแบบมาถามเยอะเนาะเป็นภาพยนตร์ที่รอคอยกันค่อนข้างเยอะ พรุ่งนี้ก็จะเข้าฉายแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะเรื่อง Fate Stay Night เนาะก็เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันของญี่ปุ่นเป็นเรื่องแรกของภาพยนตร์ไตรมาส Fate Stay Night เลยทีเดียวนะคะกำกับโดยโทโมริ ชูโดะ ความยาวก็ประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนาะลอลิ กลับมาเยี่ยมผีเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญในปี 2020 เลยเดียวค่ะนำแสดงโดยเอมิลี่โรบินเบลล่าและกำกับภาพยนตร์โดยนาตาลี เอมิลิกาเจมส์นะคะความยาวก็ประมาณ1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ ก็แบบได้สยองขวัญกันทีเดียวเลยใน1 ชั่วโมง 30 นาที
โอ้ย
ถ้า ท่านผู้ชมในไลฟ์สนใจก็มาชมได้ที่นี่เนาะ
จ้าสยอง
ซูนีทาวเวอร์ชั้น
ปันอัน
4 ของเรา
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนลดมามอบพิเศษให้กับท่านผู้ชมมากมาย
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ บัตร student ของนักเรียนนักศึกษาเนาะแล้วก็ถ้าสมัครบัตรปุ๊บเราก็ใช้เป็นส่วนลดได้ส่วนลด 50 บาททุกวันเลย
อืม จ้า
ก็ปกติพรุ่งนี้เนาะราคาตั๋วหนังอยู่ที่140 บาทถ้าสมัครบัตรปุ๊บ นักเรียนนักศึกษาก็จะลดเป็นที่50 บาทก็จะเหลือแค่70
หุย
บาท90 บาท
โอ้ถึกแห
คุ้มมาก
้งคุ้มสุดๆเรื่องสุดท้ายหนังผีเนี่ยจะสู้หลวงพี่กับอีปอบได้บ่ความสยองขวัญนี่
คุ้มมาก หลวงพี่กับอีปอบเนาะวันนี้เราก็จะมีมาบัตรชมภาพยนตร์มาแจกกับท่านผู้ชม
อืม บ่คะ โอ้ยคือใจดีแท้
ใจดีก็ขอบคุณทาง
แจกจังใดน้องแอนแจกจังใด
ท่านผู้ใหญ่เนาะที่
SF Cinema เนาะค่ะเนาะ
ใช่ มาแจก
นี่
อยู่ตลอดเลย
อ่ะกติกาแจกเลยเนาะแจกเลยมาโอ้ยน้องแอนใจดีแจกก่อนเลย
ก็ แจกเลยดีกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปพี่แอนก็จะมีแนะนำตัวละครว่า ท่านผู้ชมในไลฟ์เนี่ยอยากไป ชื่นชอบตัวละคร ในเรื่องหลวงพี่กับอีปอบตัวละครใด พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ในไลฟ์ได้เลย ผู้โชคดี5ท่านแรกก็รับบัตรชมภาพยนตร์1ฟรี1ไปเลยนะคะ
เอ
อันนี้แจกง่ายๆเลยใครเม้นก่อนก็ได้ไปก่อน
อ ตอนนี้เลยนะคะตอนนี้เลยนะ
ใช่ตอนนี้เลยค่ะ5ท่านแรกเราแจก5ท่านแรก
ก็คือบัตรอัน1ฟรี1แม่นบ่น้องแอน
ใช่
หารางวัลกะ
บัตร1 ฟรี 1 5รางวัล
ผู้หนึงก็จะได้2ใบก็ไปเบิ่งน้ำกันเป็นคู่นะคะ
เมดเป็นครู อันนี้ก็กดแชร์ ไลฟ์นี้ให้เราก่อนนะแล้วก็ค่อยมาตอบคอมเมนต์เนาะ
แล้วก็แคปมาพร้อมหลักฐานน่ะว่าเจ้าของแชร์แล้ว
พี่น้อย ใช่ แชร์แล้วแล้วก็
นะ
ตอบในคอมเมนต์นี้ได้เลย ตอบในไลน์นี้ได้เลย
เออ คำถามว่าหยังนะอีกเทื่อนึงค่ะ
<laughs> คำถามถามว่าชื่นชอบตัวละครอะไรในหลวงพี่กะอีปอบ
แม่ใหญ่ลืม โอ้ยบัดนี้หลายคนก็ยังไม่ได้เบิ่งง่ายเขาก็เอ๊ะ
แมนยังบ่ได้เบิ่งว่า
ตัวละครมีอีหยังแน่ล่ะ
เดี๋ยวพี่แอนสิแนะนำให้เนาะ
อ่ะเอาแนะนำค่ะน้องแอน ตัวแรกก่อนเลยกันนี่แม่ใหญ่นี่
อ้าวเดี๋ยวจะพูดแบบ spoil เล็กๆน้อยๆกับเกี่ยวกับตัวละคร
เรื่องย่อมันว่าเรื่องย่อ
เริ่มแรกเลยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทุ่งหมาหอน
จังซี่เลยมันบ่
<laughs> ก็เรื่องนี้ก็กำกับภาพยนตร์โดยเฉลิมวงพิมพ์
อืม
เป็นที่รู้จักในเรื่องเจ็ดประจันบาน
อ๋อฝากผลงานไว้แล้วดังนะเรื่องนี้เนาะ
แมนดังแห้งเนาะ
อืม
<laughs> ตอนพี่หนุ่ยเป็นสาวหรือเปล่าเรื่องนี้
แม่นตอนนั้นก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่เด้ยังเป็นสาวพังเวิงพังเวิงอยู่เด้ตอนนั้นน่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ในหมู่บ้านทุ่งหมาหอนนะคะ
จ้า
ก็เป็น เรื่องราวอันลึกลับที่ บักมิดก็คือ ตำรวจในเรื่องนี้เนาะได้หายตัวไปแล้วก็ได้มีตำรวจ สองนายได้แบบมาสืบ
อืม สืบหาบักมีด
แมน ในหมู่บ้านนี้ก็คือนำแสดงโดยคุณโรเบิร์ตสายควัน
จ้ะ อ๋อ
ก็เป็น ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายเนาะของคุณโรเบิร์ตสายควัน
ของเพิ่นเนาะอ๋อถือว่าถ้ามาเบิ่งเนี่ยเป็นการรำลึกถึงเพิ่นพร้อมนะ
แม่นำลึกถึงเพื่อนเป็น
เนี่ยสำหรับเรื่องเนี่ย
อยากให้มาดูนะคะเพราะว่าเป็นภาพยนตร์ของคุณโรเบิร์ตสายควันเรื่องสุดท้ายด้วยก่อนที่แบบ
อ๋อ
ท่านจะจากไปเนาะ
เนาะจ้ะ
แล้วก็ บักกึมเนี่ยแม่น
บัก <laughs> บักกึมบักกึมเปิ้นปทุมราชเล่นเป็นบักกึม
บักกึม บักกึม แมนใช่เปิ้ลปทุมราชบักกึม
เออบักมิดนี่ตูมตาม
บักมิดคือตูมตามยุทธนาหรือตูมตามเดอะสตาร์เนาะที่เรารู้จักกันที่เป็นนักร้อง
เออ จ้ะ เออเออ
ได้หายตัวไปแบบลึกลับ
อืม
บักกึมกับ หมวด สัจธรก็คือคุณโรเบิร์ตสายควันเนาะกับมา
หมวดอ้อจ้ะ ซื้อมวลกะหมู่
สืบ <laughs>
<laughs> หมวดสัจโทษนะคะ
สืบเรื่องราวในหมู่บ้านนี้
เออ
เนี่ยนางเอกของเรื่องก็คือ นี่เด้คุณหยังก่อแนะนำตัวแน่
นี่ อีนางวืง สื่อว่าวืงนะคะ
<laughs> บึงเนาะคุณบึง
อืม แมนค่ะ
นำแสดงโดย ลาดาอาสยามลาดาอาสยาม
เออระดาอาสยาม
ปึ๊บเขามาในหมู่บ้านนี้ปึ๊บก็เจอกับหลวงพี
หลวงพี่ซื้อไว้หยัง
หลวงพีแขว
<laughs> ตรงโตตรงก้นแห้ง
นำแสดงโดยนักคอมชวนชื่นเนาะที่เรารู้จักกันก็เป็นตลกแนวหน้าของเมืองไทยอยู่แล้ว
เอ อ จ้าจ้า แมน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 
แมนภาพยนตร์เรื่องนี้กับแบบมีแต่นักแสดงนำแนวหน้าของ ของภาพยนตร์ไทยเลย
<laughs> จ้า
จังสีบอลล่าบอไทย
<laughs> ผสมปนเปกันเนี่ยฟังออกอยู่
เนาะ
แล้วก็ผู้นี้ก็สิเป็นอันนุ้ยเส้นยิ้มนี่เล่นเป็นอิหยังเล่นเป็นโกมันว่าเป็นคนจีน
แม่ เป็นโกบ เป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านนี่
หมู่บ้านหมาหอนนี่
แมนหมาหอนนี่
เนาะ
สิแบบเพชรทุกวิถีทางเนาะเผื่อขัดขวางบ่ให้ตำรวจนี่เขามาในหมู่บ้านได้
อ๋อเพราะว่าเพิ่นอาจจะมีอีหยังลึกลับ
แมน
ซับซ้อนอยู่ในหมู่บ้านของเพิ่นอยู่แม่นบ่
แมน มีอีหยังอยู่ในนี่เนาะ
บัดตอนนี้อีหยังก็จะเป็นว่าหลวงพี่กับอีปอบนี่คืออีหยังมันเกิดมาได้จังใด
นางเอกของเรื่องนี้เนาะที่บักกึงมันแอบมา
เอ
ตั้งแต่
อ
อยู่ในหมู่บ้านนี้
แต่ว่าเป็นผู้สาวของบักมิดแม่นบ่
แม่เป็นผู้สาวของบอกเมียด
เออ
ก็แอบรักกัน
จ้า
<laughs> นี่ก็โดนใส่ร้ายว่าเป็นพี่ปอบหรือเปล่า
บ่ เราเป็นอีหลีหรือเปล่า
เฮ็ดให้ แมนให้บักมีดหายไปนี่เป็นเพราะว่าผู้นี้กินหรือเปล่า
ถึก จกใส่จกตับจกก้นกินหรือเปล่าแม่นบ่ ข่อยบ่บ่ข่อยบ่บ่ข่อยเป็นอีนางเวิงข่อยบ่บ่ข่อยจกก้นเรากินบ่
ไม่ อืม
<laughs>
อ๋อมีคนมาตอบแล้ว
มีคนมาตอบแล้วบ่คะ
FC นาคม
เอสนาคมหลวงพี่แก้วนิริบโรเบิร์ตสายควันครับได้แล้วได้นี่พวกนี้ได้แล้วได้นี่
อ๋อ ได้แล้วนะคะ
แต่ว่าให้แคปมาวัดกดแชร์หรือยังให้แคปมาคุณจีรเวนเจนรวีนะคะ
ใช่ใช่ <laughs>
<laughs> ขอบคุณหลายค่ะผู้ใดตอบมาฝ่าวนะคะฝ่าวนะคะ
FC ตูมตาม
คุณตุ้มตามบอกชื่อเพิ่นค่ะบอกชื่อเพิ่น
บักมิดบักมิด
บักมิดนะคะบักมิดตอบมาอีกเทื่อนึงเพราะว่าอยากให้ตอบไปสื่อตัวละครเนาะ แมนคอมเมนต์มานี่
ให้ได้เลยคอมเมนต์ก็ได้ไปเลย
ได้เมื่อที่ให้ตอบว่ามักตัวละครตัวใดในเรื่องนี้
อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะอ๋อคุณเอิญกดแชร์ให้แล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
รับ บัตรชมภาพยนตร์ 1 ฟรี
แมน
1ได้ง่ายเลยมา2คนก็จ่ายแค่คนเดียวเท่านั้นคือคุ้มมากเนาะพี่นุ้ย
คุณอันอันบอกตูนตามค่ะบักมิดเผยว่าแน่
บักเม็ด
กะได้คือกัน
เอาไปเลยโอ้กดแชร์ให้เรียบร้อยคือน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก3 คนแล้วนะคะเหลืออีก 2 คนนะคะเหลืออีก 2คนนะคะ
อีก2 ท่านสุดท้าย เรามีรางวัลพิเศษปลอบใจด้วย
อ้าวมันจะมีให้อีกบอก
มี
เอาให้ได้เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ให้มันครบสักคนก่อนเฮาว่าไปเฮาว่าไปเรื่องเล่า
เนาะ เอานี่ก็ ซึ่งได้แหละเนาะพี่หนุ่ย
ถึงอันอีนั่งเวิงจะไปจกก้นตุ่มตามกินหรือเปล่า
ไม่นั่งมือ แมนก็ต้องติดตามเนาะว่าอยากสปอยไลน์
เนาะว่าเอ้ยเราเป็นปอบอีหลีหรือเปล่าหรือว่าเราถึกใส่ร้ายหรือว่าจังไดแม่นบ่
แมน อยากให้มาติดตามมืออื่นเนาะมาเบิ่งน้ำกันมืออื่นที่ Sunee Tower สันซีของเฮา
แม่นมีรอบหยังเนี่ยค่ะ
รอบเนาะก็รอบตั้งแต่ 11 โมงเลยค่ะอันนี้รอบอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อ๋อนี่ตามตารางไปเนี่ยนะคะมีแต่ 11:30 นนะคะ
แต่นี่จะเป็นรอบที่อันนี้มาก่อน แมน 11 โมงครึ่ง
บ่ายโมง50 4:10แล้วกัน
6
18 นาฬิกา
กาก
ครึ่ง 6:30
แมน 6 โมงครึ่ง
6 โมงแรงนะคะนี่มันก็แล้วแต่เพราะว่ามันเปิดรอบหลายอยู่บ่ต้องห่วง
แมน รอบหลายอันนี้เป็นรอบอันนี้มาให้ขาวๆก่อนเนาะ
นะคะ ไปเบิ่งมาเลยเด้
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
นั่งเวิงเนี่ยผู้ใดเข้ามานะคะคุณนภาวาน
FC นะคมกดแชร์ให้ด้วยนะคะอ๋อกดแล้ว
คุณเอิญกับโกดแล้วบอกมักมีดค่ะได้แล้วนาคอมค่ะนาคอมนี่ซื้ออีหยังคะคุณนภาวานบอกซื้อเพิ่นมาบ้างเนาะหลวงพี่อีหยังหลวงพี่ขี้แขวขี้หยังก็ว่าไป
หลวงพี่อะไรหลวงพี่อะไร
<laughs> หลวงพี่แขวหลวงพี่แขวตอบมาแน่ค่ะ
หลวงพี่แค้ว
เพราะว่าเพิ่นอยากให้ตอบชื่ออันนักแสดงชื่อของอัน
อืม
ชื่อที่แสดงในเรื่องนะคะว่าชื่นชอบนักแสดง
แมนแมน
ชื่อหยังนะคะคุณนภาวันตอบมาค่ะตอบมาว่าหลวงพี่แขวค่ะสิได้รางวัล
ชื่น <coughs> เดี๋ยวเราขอทวนคำถามอีกรอบเนาะ ชื่นชอบตัวละครอะไรในเรื่องหลวงพี่กับอีปอบ
จ้านี่
ตอบเป็นชื่อตัวละครในภาพยนตร์มา ง่ายๆก็รับบัตรภาพยนตร์1ฟรี1ไปเลยค่ะมาสองคนก็จ่ายแค่คนเดียวคุ้มมากๆเลย
คุ้มอีหลีนะคะนี่ปกติเนี่ยถ้าราคาปกติก็140 มันบอก
แม่ 140
กับปานได้อันซื้ออัน70 บาทแล้วเนาะ
อืม 1ฟรี 1 คุ้มมาก
มันคุ้มแฮงเด้เออมันคุ้มแฮงเด้คะ70นี่ราคาอันพนักงาน Sunee ยังไม่ได้ซ้ำนี่เลย
เป็นภาพ <laughs> เป็นภาพยนตร์ใหม่ด้วยเนาะคือคุ้มมาก 70 บาท
ค่ะ ไม่พูดต่อมาคุณบุญยฤทธิ์ตอบบักมีดค่ะเขามาอีกแล้ว
1ฟรี 1 FC ตัวแบบมิดอ๋อ
เออ นี่เด้อเหลือคุณนภาวันนี่ก็ตอบอัน
ตอบมาได้เรื่อยๆค่ะ
น้องพี่แขวนี่จะได้เลยนะคะจะได้เลยนะคะ
ตอบมาได้เรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าเรามี รางวัลปลอบใจให้ด้วย
คุณนภาวันสิอันตอบมาเลยค่ะตอบน้องผีแขวมาเลยค่ะเดี๋ยวจะบอกให้เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยว 4 คนแล้วเนาะมันบอ
นะคอม หลวงพี่แค้วอ๋อคุณนภาวันตอบมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ
มาค่ะมาน่ามันตอบแล้วค่ะมันตอบแล้วจบแสดงว่ารางวัลนี่จบแล้ว
อืม
ได้แล้ว5 คนรางวัลปลอบใจแล้วบัดนี้คือหยัง
ได้แล้วเนาะ รางวัลปลอบใจ
อยากได้เลยรางวัลปลอบใจอย่าเป่านี้ไปใส่เดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจนะคะโอ
รางวัลปลอบ้ใจเดี๋ยว
ให้อีหยังกติกาเป็นยังไง ก่อนระวังปลอบใจนี่เฮามีหยังโปรโมทอีกบ่ SF เฮา
โปรโมท
มีบ่คะ นอกจากหนังใหม่ซีเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้ไงมาตรการความปลอดภัยของ SF ว่าเป็นจังไดนี่
อ๋อ เฮากันยังมีคือเก่าเนาะมาตรการความปลอดภัย
ค่ะนี่
บริเวณภายในโรงภาพยนตร์เห็นไหมเอ่ย
กล่องเขาเห็นบ่คะ กล่องเขาอัน
ก็คือข้อแรกก็
นี่ให้เบิ่งจักหน่อย
คือขอความร่วมมือกับลูกค้าทุกท่านสวมแมสเนาะก่อนเข้ามาชมในโรงภาพยนตร์ของเรา
จ้า
แล้วก็ทางโรงภาพยนตร์ก็มี ระบบภายในโรงภาพยนตร์ในการถ่ายเทอยู่เสมอ
บ่ต้องห่วงนะคะปลอดภัยสะอาดแน่นอน
ใช่มีการอบโอโซนในโรงภาพยนตร์หลังให้บริการค่ะใช่แล้วก็พ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อภายในโรงภาพยนตร์เปลี่ยนผ้ารองศีรษะเก้าอี้
ค่ะเชื่อ ตลอด
ทุกรอบใช้ค่ะแล้ว
ทุกรอบ นะคะ ถึงจะมีคนนั่งกะซางเปลี่ยนเบิดนะคะเพิ่นเอาจริงเอาจังได้เสีย
แมน <laughs> แล้วก็กำหนดระยะห่างของเก้าอี้เนาะเว้นระยะ
เวลานั่งนะคะเนาะ
ค่ะ
ขันมาน้ำกันกาขันมาเป็นครอบครัวก็ได้อยู่แม่นบ่ล่ะ
ได้อยู่แต่ถ้าบ่มาน้ำกันก็ให้นั่งแมนให้นั่งวางกันเนาะ
ให้เว้น นั่งห่างๆสักหน่อยแม่นค่ะ
โอเคเอานี่ซะถ้าบ่อยากสัมผัสซื้อตั๋วผ่านแอปก็ได้
เออง่าย
แอปชื่อว่า SF Cinema
ค่ะ
ดาวน์โหลดแล้วก็ซื้อตั๋วออนไลน์ได้เลย
แมน
ง่ายๆแมน
ยุคนี้สมัยนี้มันง่ายมากเลยขณะเพิ่นสั่งซื้อของเพิ่นสั่งซื้อออนไลน์สั่งซื้อของอันดีพาซูเปอร์มาร์เก็ตเอ้ยเพิ่นซื้อออนไลน์กับสนั่นสะเนืองนะจ๊ะ
เอ้ยแมนเดี๋ยวนี้เนาะมันทันสมัย
โอ้มันเก่งแฮงนะยุคนี้ แม่นอ้าวบัดนี้ รางวัลปลอบใจหลายคน
รางวัลปลอบใจเดี๋ยว
อยากฮู้มันคืออีหยังน้องแอนสิแจกอีหยังอีก
เราจะ แจกบัตร
แจกอีกติ
แมนเพราะว่าคนตอบหลายแห้ง
บ่
น้องแอนอยากแจกเบิดทุกคนเนาะ
เอาเพิ่นอันน้องแอนแจกบัตรอีกนะคะเอาอีกเอาอีกอันนี้นี่ให้อีกจักรางวัลคะ
ให้อีก5 รางวัล
หารางวัลนะคะแจกอีกค่ะรอบสองรอบสองผู้ใดยังอยู่ให้ผู้ใหม่ได้มันนี่ผู้เก่าบ่ให้เด้ นะคะตามกติกาเด้อค่ะให้ผู้ใหม่เด้อเขามากติกาเป็นจังใด กติกาเป็นจังใดน้องแอน
ในไลฟ์แบบนั้นได้เดี๋ยว
ปักหมุดแล้วนะคะปักหมุดแล้ว
น้องแอนจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ ปักหมุดให้หน่อยนะคะ
กติกา บัตรนี้รับรางวัลอยู่ไสกติกาแบบใดว่ามา
กติกาคือ ผู้ชมในไลฟ์ที่ แบบกดไลค์เพจใน Movie SF Cinema อุบลราชธานีของเรา
เข้าไปในเพจของ SF ซะก่อนแล้วไปกดไลค์เพจ
ใช่ กดไลค์ปุ๊บแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ในไลฟ์นี้
ว่ากดไลค์แล้ว ว่า คอมเมนต์ว่าจังใด
ว่า กดไลค์เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเราแจกง่ายๆเนาะ
บ่ให้คอมเมนต์แค่นั้นแหละบ่
แมนค่ะแค่นั้นแหละ
อ๋อให้คอมเมนต์เป็นชื่อเรื่องได้บ่ล่ะ
ซื้อเรื่องก็ได้หลวงพี่กับอีปอบละกัน
อ๋อ คอมเมนต์มาจังซี่เอา
หลวงพี่กับอีปอบเนาะ
พอส่งรูปที่แคปมาแล้วก็บอกว่าหลวงพี่กับอีปอบ
แคปหน้าจอหลวงพี่กับอีปอบ
แค่นั้นล่ะ
หารางวัลแจกยังไง
ค่ะ
ไผคอมเมนต์เร็วก็รับไปเลย
ไผส่งรูปมาก่อนกับเสด็จก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจบไลฟ์อันนี้ก่อนเนาะเพราะมันจึงได้ส่งรูปได้
แมนจบไลฟ์อ๋อแมนจบไลฟ์นี้ก็ได้เนาะ
เนาะค่ะ 5คนแรกที่ส่งรูปมาก่อนและคอมเมนต์มาก่อน
เดี๋ยวจะมีท่านผู้ชมมาชมย้อนหลังเยอะเพราะว่าตอนนี้อาจจะทำงานอยู่เนาะ
แมน แมน
เจ๊เวิง
<laughs> แม่ใหญ่
ไม่
<laughs> เป็นเจแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> แม่ใหญ่
เจเวิง
อธิบายอีกเทื่อนึงนะคะ ในเข้าไปในเพจของ SF
Movie SF อุบลราชธานีกดไลค์ปุ๊บแล้วก็แคปหน้าจอมาคอมเมนต์หลังจากที่ไลฟ์จบ
ไปกดไลค์เพจเพิ่น คอมเมนต์ว่าหลวงพี่กับอีปอบ
กับ อีปอบ 5ท่านแรกเดี๋ยวทางแอดมินจะกดไลค์ปุ๊บ แล้วก็ ให้มารับรางวัลได้เลยที่
จะประกาศอยู่ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์ชั้น 1ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
ค่ะสิประกาศผลอัน18นาฬิกานะคะ
ได้ง่ายๆ 18 นาฬิกาของวันนี้นะคะ
18นาฬิกาจะประกาศผลเลยนะคะอันนี้เท่าไหร่ตอนใด เฮ้ยมันเร็วไปเยอะบอกโอ้มันอาจสิเร็วเดี๋ยวเนาะน่าสิเขามาหลายอยู่เอ้ยว่า
แมนอุ้ยเพิ่ง
บ่เร็วดอกบ่เร็วดอก18 นาฬิกาเลย
16 18 นาฬิกา
กะคันยังบ่ครบก็รอให้ครบก่อนแล้วค่อยประกาศก็ได้จะสิก็ได้เนาะ
อ๋อคุณ กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ
ค่ะแคปไว้นะคะแคปไว้นะคะ
ขอบ แคปไว้นะคะเดี๋ยวมาติดต่อรับที่ประชาสัมพันธ์ชั้น 1ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยนะคะ
จ้า คุณเชอรีนนะคะคุณเชอรีนมันบอกเชอรี่คุณเชอรี่เชอรี่อีแวนส์
ชื่อเชอรี่
ว่าจะเป็นคนฝรั่งแน่นี่
อืม บ่กล้าออกเสียงยานออกผิด
<laughs> กันออกพี่ก็ขออภัยนะคะว่าสื่อเป็นภาษาอังกฤษไงเนาะบ่เธออันแม่ใหญ่กะอาจจะเว้าผิดแน่หยังแน่เพราะตอนนี้แม่ใหญ่หิว
<laughs> หิวแห้ง
<laughs> อันนี้ก็หิวอีดีนะท้องห้องจกโจก บ่ต้องห่วงนะคะวันนี้แม่ใหญ่เวิงนะกินเจได้ช่วงนี้
อ๋อ อ
โอ้ยว่าฮอดืเจแล้วก็ขอโปรโมทสักหน่อยได้บ่
ม เอาเลยค่ะ
ซูนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นมีอาหารเจ
อ
อันเนี้ยบ่ต้องห่วงว่าแม่ใหญ่จะไปหาจกใส่จกตับจกก้นผู้ใดกิน
ื ม
<laughs> ช่วงนี้กินเจนะคะถือศีลกินเจนะคะก็ไปหาของกินอยู่
อืม
Sunee Supermarket ได้เพราะว่าเพิ่นจะมีอาหารเจหลายแห้ง
อืม
อุปกรณ์วัตถุดิบในการเฮ็ดเจนะคะเยอะแยะส่วนงานเจนี่ก็ไปได้น้องแอนกินเจบ่
อืม โอ้ยยังค่ะยัง
ยังแม่นบ่เอาว่าเป็นหยัง นะโอกาสหน้าค่อยว่ากัน
แต่ว่าอยู่บ้านน้องแอนนี่มีคนกินเจถ้าว่าอยากออกมาจากบ้านนี่ต้องเฮ็ดจังไดเนาะ มันไกลเนาะน้องแอนอยู่ไกล
ไม่อยากมาจากบ้านกัน เจ้าก็ช้อปปิ้งกันออนไลน์ตี้ของอันซุนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะเพิ่นมีแม่ค้าใส่ใจ
อืมง่ายเนาะ เพิ่นส่งอยู่บ่อยู่วารินเพิ่นเด้
ส่งคันซื้อครบ500
ส่ง
บาทขึ้นไปเพิ่นสิส่งเลย
อืมส่งฟรีบ่
อำเภอเมืองถึงวารินแมนค่ะส่งฟรีพอ
โอ้ยดีเนาะได้นี่
แม่นไหมล่ะด
ทันสมัยมีาก
มาก
กลัวมาก
<laughs> คอยหยอกน้องเพิ่นปัญญานปี
ยานหนูยานแห้ง
<laughs> อ้าวหมดแล้วยังคะอันซาจะเสี่ยวกะติดตามกันเนาะมื้ออื่นนี่หนังดีหนังใหม่ของ
อืม
SF นะมาใหม่นะคะรู้เลิฟอยู่ครบอีกเกิ้งกับมวน นะแต่ว่าอันปีกายนี่นะ
อืมเบิ่งไว้ยัง อืม
โอ้ยเมื่อวานสิมาเบิงแต่ว่าเห็นอันหนังอันเซินหลง
อ๋อ พี่ชายอยากเบิ่งเฉินหลง
<laughs> อยากเบิ่งเซินหลง ก็เลยเอาเบิ่งเซินหลงใส่กับมวน
ต้องมาผู้เดียวเนาะ
ของเซินหลงกับมวนเด้แวนการ์ดโอ้ยระดับโลกไปทั่วโลกเพิ่นก็ไปสู่กันอยู่น้ำอยู่ดินอยู่เมืองป่าเมืองสวรรค์นรก
จังสิ แวนการ์ด สนุก อืม
เพิ่นไปสู่กัน <laughs> ค่อยสิเงิด <laughs> อันนี้ก็มวนหลาย
อ
เดี๋ยวอาทิตย์หืน้าว่าจะกันคันนั้นเลิฟยูคืออีกโก้งยังไม่ออกอ่ะข่อยก็สิมาเบิ่งอยู่เด้
ม
นั่นบ่
อืมได้ค่ะได้
โอ้วันก่อนเห็นนั่นน้องๆโรงเรียนนั่น
อ๋อโรงเรียน
นาลีนุกูลมันบ่
มารีนิรมน
อ๋อมาลีนิรมนบ่คะ
แมน
เพิ่นมาเบิ่งหนังยกอันโรงเรียนเลยบ่ยกสั้นยกห้องมาเบิ่งหนัง
แมน
SF เลยบ่คะ
แมนแมนค่ะ
น่านเห็นบ่นี่หมายถึงว่ามาตรการความปลอดภัยของเฮานี่มั่นคงมั่นใจได้
มันคง
บ่ต้องห่วงขนาดเด็กน้อยก็ยังยกขบวนกันมาใส่แมสทุกคนนะแม่นบ่เด็กน้อยอะ
อืม แมนค่ะ
แล้วตอนถ่ายรูปบ่ได้ใส่แมสซื่อๆแม่นบ่
<laughs>
<laughs> มาเบิ่งหนังเรื่องอีหยัง
มาดูหนังเรื่องมู่หลาน
พนาเปิดให้พิเศษเลยแม่นบ่คะหมู่หลาน
มู่หลาน แมน
เห็นน้องแอนอยู่ในรูปอยู่แต่งตัวเป็นหมู่หลาน
มู่หลาน
หมู่หลานนั้นคลอดแล้วแม่นบ่ตอนนั้น
<laughs> น้องๆน้องๆเรียกว่าพี่หมูหวาน
มันเป็นหยังก็แซวน่ารักไปนะคะ
แซวแซวน่ารักตอนแรกก็ น้องน้องแซวหรือว่าน้องคิดจริงหรือเปล่านี่ พี่หมูหวาน
ก็ดีกว่าบ่ได้เป็นหมูป่าดอกเป็นหมูหวานก็น่ารักดี
เรื่องพี่หมูหวาน อันนี้ทิ้งไทยไปก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอโปรโมทสักหน่อย
เอาว่าไปเอาโปรโมทเพิ่นแน่
<laughs> สำหรับ ท่านผู้ชมที่สนใจเนาะเหมาชมภาพยนตร์เป็นหมู่คณะในราคาพิเศษก็ติดต่อเบอร์โทรของแอนมาได้เนาะ
ค่ะ เออ ค่ะ
092 249 7610 รับสายตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ว้ายจะบ่หลับบ่นอนเลยติ
<laughs> มาแล้ว
ระวังจะเป็นคือข่อยเด้ <laughs> ก็จะบ่หลับบ่นอนแบบนี้ ต่อไปสิเจ้าจะได้แต่งปอบคือข่อยเด้ <laughs> แอดมินสนใจหยังคะแอดมิน สนใจหนังบ่ ดูรอบแม่นบ่เบิ่งอีกเทื่อนึงเบิ่งเทื่อนึงเทื่อนึงเออนี่
รอวันพรุ่งนี้
โอ้อันเพิ่นพิมพ์ผิดหรือเปล่า
ไหน
หนังอันหนังญี่ปุ่นนี่อนิเมะญี่ปุ่นนี่
เฮ้ยพิมพ์ผิด
น่า ปกติมันเท่าใด20แม่นบ่
16.00 ค่ะ
อ๋อ 16.00 บ่
แมน
บ่แม่นเด้อนี่บ่แม่นเด้อเนี่ย
มีผู้ใดมาแก
16.00 นะคะอันเนี้ย
พี่แอนฝ่าวเมื่อไหร่พี่แอนยัน
14.10 แล้วก็ 16.00 นะคะแต่มันก็เปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วเนาะก็เช็คเอาเนาะนะคะ
แมนค่ะเดี๋ยวหรือว่าเช็คในนี้ได้
แต่ได้ เอ่ยได้ยินข่าวมาว่าอันเนี้ย อู้ถล่มทลายคนเบิ่งถล่มทลายเลยอนิเมะของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
แมนค่ะ
อยู่ญี่ปุ่นนี่100 100 200 ล้านเยนเลยนะคะนี่ นิดหน่อยคนมักอนิเมะเนี่ยเขาไปเบิ่ง
ใช่เพราะว่า
เขามักแห้งอีหลี
แอดจะมาดู
เออแอดมินก็มักแบบนี้
เด็กนักเรียนมาถามตลอดเลยว่า
โอ้
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าช่วงไหนวันอะไรอย่างนี้แมนมืออื่นแล้วเด้อ
มืออื่นมืออื่น รอบแรก
แฟสเตย์ไนท์
บ่าย 2:10มันก็สิเป็นเวลาของเด็กหน่อยเลิกเรียนนะเนาะมันสิประมาณนั้นล่ะเขาจะไปเฮ็ดตอนนั่นดอก
แมน 16.00 รอบใช้อาจมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะอัน
อันนี้เป็นแบบคร่าวๆเนาะ
29.10 บ่แม่นเด้อ <laughs> อย่ามาตอน 29.10 เด้เขาภาษาเด้อ
สงสัยโอ้ยแบบยานพี่หนุ่ยแห้งก็เลยพิมพ์ผิดพิมพ์ถือ
โอ้ ย เอ้ยแก เป็นตัวจริงของเอ้ยก็แค่นั้นเอง <laughs> อ่ะเมื่อได้เนาะแนวโปรโมทเฮาแนวอันประชาสัมพันธ์กะเดี๋ยวให้เพิ่นเข้าไปอันแชร์เข้าไปกดไลค์ของอันเพจของ SF เนาะแล้วค่อยส่งรูปมาหาแอดมิน5คนก็สิได้รางวัลทิ้งท้ายไว้นะคะนี่5 รางวัล
เดี๋ยวทวนคำถามอีกครั้งนะคะ
5 คน
คำถามรอบพิเศษก็คือกดไลค์เพจ Movie SF Cinema อุบลราชธานีที่แอนปักหมุดไปให้
ค่ะ
ในไลฟ์นะคะแล้วก็หลังจบไลฟ์นี้ก็แคปหน้าจอที่ว่ากดไลค์มาแล้วก็คอมเมนต์ว่าหลวงพี่กับอีปอบ
เออ
ก็รับบัตรชมภาพยนตร์1ฟรี1ไปง่ายๆเลย 5 ท่านแรกเนาะหลวงพี่กับอี
เออ จ้ะ หลวงพี่ กะโอ้บ่แม่นกลับเนาะหลวงพี่กะอีปอบ
กะ อีปอบกะ
บ่แม่นกลับนะคะอย่าพิมพ์ผิดเด้ อันนี้อีหยังปอบยิบ
อีปอบ
เอ้ยนี่ปอบจกนะเอ้ยบ่ยิบมันกินได้น้อยเอ้ยจกเอาโลดมันได้หลาย
ปอบ โจ๊ก <laughs> พรุ่งนี้เราจะได้มาดูหนังด้วยกันเนาะอยากให้มาดูที่นี่ที่
ค่ะ มวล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  SF Cinema
SF Sunee ชั้น 4 ของเรา
จ้า
เรามีมาตรการความปลอดภัย
บ่ต้องห่วง
ที่ อันนี้อยู่แล้วเนาะ
ปลอดภัยแน่นอนนะคะช่วงนี้ก็
ปลอดภัยแน่นอน 100%
โควิดเฮาก็ซาๆแล้วเนาะบ่ต้องห่วงเนาะมีแต่แบบว่ามาแบบ state quarantine จังซี่เฮาก็ดูแลเจ้าของเอาเนาะตอนนี้ก็บ่ค่อยมีดราม่าหยังแล้วล่ะคันมันมีมากก็เฮาก็ดูแลเจ้าของมันเต็มที่เนาะว่ากันไปมื้อนี้เฮาสองคนนะคะแอดมินคนงามนะคะก็สิขอตัวไปก่อนแล้วนะคะอันนี้อันแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่เวิงก็รู้สึกหิวเดี๋ยวเขาไปจก
ถึงเวลาแล้ว
แนวอยู่แนวกินกินก่อน <laughs> พบพ้อกันใหม่โอกาสต่อไปเนาะหนังใหม่
ก่อนจะกลับบ้านนี่ก็ ล้างหน้าก่อนนะ
อีหยังเอ้ยบ่ล้างจ้าจะไปจังซี่แล้วจะเมื่อจังซี่ล่ะ <laughs> ขี้คร้านแต่งหน้าใหม่แล้ว <laughs> เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะจ้าเซียว
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องแอนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ขอจบเลยบอก